ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2565 ผู้รับการประเมิน นางสาวอารยาวิชาสวัสดิ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสุวรรณคูหา ประวัติผู้รับการประเมิน นางสาวอารยาวิชาสวัสดิ์ ชื่อเล่น บลูมิ้น เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 รับราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2563 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา สายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา จบหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และกำลังศึกษาหลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษาที่วิทยาลัยสันตพล ตัวอย่างเกียรติบัตรหรือวุฒิบัตรที่ได้รับ รางวัลผู้มีผลงานสื่อนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้กศน.ระดับดี โครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบการศึกษาออนไลน์จากสำนักงานกศน.รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ของการประกวดผลิตสื่อวิดิทัศน์และสื่อสร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิด การดำเนินชีวิตในยุคโควิด -19 ของฉัน ประเภทครู จากสำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำพู การปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในสาระการพัฒนาสังคม รายวิชาสังคมศึกษา ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้ากลุ่มงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ 2. งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 3. งานนิเทศ ติดตามและประเมินผลภายในสถานศึกษา 4. หัวหน้างานบริหารการเงินและบัญชี 5. หัวหน้างานพัฒนาสื่อ หลักสูตร นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา 6. หัวหน้างานวิจัยและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน 7. หัวหน้างานทะเบียนและการวัดผลและนายทะเบียน 8. หัวหน้างานศูนย์บริการให้คำปรึกษา 9. หัวหน้างานกิจการลูกเสือและยุวกาชาด ผลการปฏิบัติงานตามรายการประเมินด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารอย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติทางบวกกับประเทศชาติ และปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ความเป็นข้าราชการครู รวมถึงปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนาที่ข้าพเจ้านับถือ โดยเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น ชุมชน หรือวัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะที่ทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน รวมทั้งต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจติดตามการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยและนานาประเทศในปัจจุบัน ประพฤติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและชุมชน ไม่เคยอาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนด้วยความเสมอภาค และไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รวมถึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู ยึดหลักความสามัคคี และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และการปฏิบัติงานอื่นตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงสามารถเป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้ในภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตได้ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาค เป็นธรรม ปราศจากอคติ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ตามความสนใจและความตั้งใจ ทุ่มเท เสียสละ และเป็นที่พึ่งให้แก่ผู้เรียนได้ตลอดเวลา รวมถึงประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียนเสมอ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู ปกป้อง ป้องกัน มิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติ ปฏิบัติ ในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ส่งเสริม ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม โดยการประพฤติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพต่อไป ผลการปฏิบัติงานตามรายการประเมินด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดมาใช้ในการจัดทำแผนการเรียนรู้ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดการเรียนรู้ตามแผนที่ได้ออกแบบไว้ รวมถึงส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ กระบวนการคิดและทักษะชีวิต อบรม บ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การเข้าร่วมการอบรม การสร้างนวัตกรรม และผลิตสื่อในศตวรรษที่ 21 การพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ และการพัฒนาทักษะและสมรรถนะครูกศน.ด้านการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รวมถึงมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าตระหนักและเห็นความสำคัญของการทำงานเป็นทีม เนื่องจากผลลัพธ์ของการทำงานเป็นทีม มักจะประสบความสำเร็จมากกว่าการทำงานเพียงผู้เดียว เพราะการทำงานเป็นทีมคือความสามัคคี ช่วยเหลือ เกื้อกูล ทำงานอย่างเข้าอกเข้าใจกัน ตลอดจนเกิดความสบายใจในการร่วมงาน และสามารถทำให้งานบรรลุวัตถุประสงค์ได้ ดังนั้นก่อนที่จะเริ่มทำงานจะต้องมีการวางแผนการทำงานร่วมกันของคณะทำงาน การแบ่งงาน การมอบหมายหน้าที่ การดำเนินงานอย่างเป็นระบบ การสรุปผลและการสะท้อนปัญหาและข้อเสนอแนะ เพื่อปรับปรุง แก้ไขและพัฒนาทีมงานให้ดียิ่งขึ้น 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ หัวหน้ากลุ่มงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ หัวหน้าเจ้าหน้าที่การเงิน นายทะเบียน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา งานนิเทศติดตามและประเมินผลภายในสถานศึกษา งานพัฒนาสื่อ หลักสูตร นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา งานวิจัยและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน และงานทะเบียนและการวัดผล 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้เป็นอย่างดี เนื่องจากข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การผลิตสื่อการสอน โดยใช้โปรแกรม PowerPoint Canva หรือการพัฒนาแอปพลิเคชัน ตลอดจนเว็บไซต์การเรียนออนไลน์ที่สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน ผู้เรียนจะสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน และสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วตามความสนใจ สุดท้ายนี้นางสาวอารยาวิชาสวัสดิ์ผู้รับการประเมินมีคติประจำใจ Just do your best แค่ทำให้ดีที่สุด และ Action speak louder than words การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ขอบคุณค่ะ